พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้มาอยู่กันในศึก DOORS ปะทะ Trevor Henderson ในคลิปที่สองนะ
เย้
มาดูกันดีกว่านะครับผมโอ้โหหน้าเต็มกล้องเลยฉลามโอ้โหโอ้ยโอ้ยฟัน
อ่า
ดูฉันไม่ต้องดูเจ้ากบไม่ต้องดูเอเลี่ยนดูฉันคนเดียวก็พอ
อ่านี่นี่ นี่ดูฉันพอไม่ต้องดูฉลาม
หลีกไปอย่ามาเกะกะเวลาฉายแสงส
ไอ้ อะไรเร
โอ้ย
ิ
า
พวกนายอัดคลิปเสร็จนี่ไปหาหมอฟันด่วนเลยนะไปจัดฟันด่วนเลยเอาล่ะทุกคนครับมาดูกันซิว่าครั้งนี้นะสัตว์ประหลาดของ DOORS กับของเทเวอร์เนี่ยใครจะเก่งกว่ากันนะครับผม
ไม่อยากขิงเยอะแล้วทุกคนยังไงฉันก็ชนะชัวร์
โอ้ย
ๆเออไม่อยากขิงไม่อยากขิง
โอ้ยออกไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยออกมา
เอาล่ะทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าสัตว์ประหลาดของใครนั้นจะชนะในคลิปนี้บ้างนะไปดูกันเลยแล้วอย่าลืมกดไลค์กันด้วยไป
ไปเล
Let's
ยไปเลยทุกค
ไป
go
นไปเลยไปสิ
นายไปดิ
อาจจะเวฟ
เอเลี่ยนและนายจะไปยืนเลยตรงนี้ไป
อ้าวอ้าวไปก็ได้
และนี่ก็เป็นคู่แรกที่จะมาสู้กันนะทุกคนนั่นก็คือชิคเก้นโกสปะทะกับซีก
เอ๊ะเอ๊ะ
เนี่ย
เอ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
เว้ย
โอ้ย
เอเอเอ
โอ้ย
ก่อนจะสู้กันจะจะให้พวกนายนั้นแบบว่าพูดถึงข้อดีของตัวสัตว์ประหลาดพวกนายอ่ะเริ่มจากฉลามก่อนเลย
เป็นไก่ที่โหดที่สุดในโลกโหดที่สุดในจักรวาลแบบขันทีที่ตื่นทั้งโลกเลยแต่ว่าหน้าตาไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่นะเอาไปทำผัดเผ็ดน่าจะคุ้มนะเนี่ย
จะขอไม่กินนะและตัวเอเลี่ยนตัวนายมีดีอะไรพอที่จะสู้ชิคเก้นโกตัวนี้ได้ไหม
ด้วยความสามารถที่สามารถปล่อยมือได้เยอะๆยังไงล่ะ
เอ้ยเออใช่เอ้ยอย่าบังกล้องอย่าบังกล้องถอยไปตรงนู้น
มีตาเดียวด้วยเห็นป้าโอ้ต่อให้เลย
โอ้ยฝั่งนู้นมีสองตาได้เปรียบใช่ไหม
โอ้โห
ใช่
ได้เปรียบปะเนี่ยได้เปรียบจริงเหรอเนี่ย
เอาล่ะทุกคนครับมาดูดีกว่าว่าสองตัวนี้ใครจะชนะนะไปดูกันเลยเล่มเอาล่ะทุกคนครับมาดูกัน
เฮ้
จัดการเลยชิคเก้นโกด
เลยตอนนี้
ย
โอ้
ขันใส่หู
เอ๊ะเอ๊ะ
โห
มันเลย
เอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยเกมไวโอ้ยสุดยอดสุดยอด
พวกนายนี่ ตัวไหนไปเร็วมากเลยฉลามคิดยังไง
ยังไม่ทันได้คิดอะไรก็ไปแล้วอ่ะเจ้าเกิบ
<laughs> ชนะแล้วก็ดูเขินด้วยเนี่ยนะเขินไม่อ้าว
เออ เขินตลอดเลย
อะไร เฮ้ย ไอ้นี่มันหาเรื่องฉันเหรอเนี่ยเอ้ยแก
โอ้ย
โอ้ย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 
เก็บไก่ฉันไปจะหาเรื่องฉันอีกเอาไก่ฉันคืนมาเลยนะเว้ย
มาไก่นี่
เจ้
เอ้ย
ชิคเก้นโกนายอยู่ในนั้นกันเลย
อร่อยจังเลย นี่กินไปเลย
และนี่ทุกคนครับรอบที่สองนี้ฉลามเจ้าตัวนี้มาสู้นะนั่นก็คือเจ้าลองฮอชนะทุกคน
รูปลักษณ์ที่ดูแบบมังกรมังกรอย่างเงี้ยโคตรเท่เลย
ว้าวเออแบบดูเท่อยู่นะนายมั่นใจแค่ไหนว่าจะชนะสัตว์ประหลาดของ
ใช่
DOORS ของเอเลี่ยนนะ
ตัวเนี่ยชนะชัวร์เลยเหมือนแบบเหมือนงูอนาคอนด้าไงที่จะรัดเหยื่อแล้วก็ค่อยกินอะไรแบบนี้
โอ้ยอ้าวว้าว
เอ้ยชนะชัวร์
เอาล่ะเอเลี่ยนและนี่ก็คือตัวนายนายมั่นใจเหรอเนี่ยเอาตัวนี้มาสู้เนี่ย
ไอ้ฉันมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้
ถ้าแข่งฟันขาวนี่น่าจะชนะอยู่เอ
เฮ้ย
แต่ต่อสู้นี่ไหวจริงเหรอวะเอเลี่ยน
นายอย่าดูถูกสกิลของฉันสิ
เอาล่ะเราไปดูดีกว่าว่าใครจะชนะทุกคนเลมเอาล่ะทุกคนครับมาดูสิ
เฮ้ยมาแล้ว
จัดการเลยเอ้ย
ระวังนะแบะ เจ้าสกลิชนี่คือโดนกินไปแล้วเอเลี่ยนคิดยังไง
มันน่าจะหายตัวไปแล้วแหละเมื่อกี้
อ๋อไม่ได้แพ้ใช่ไหมหายตัวไปใช่ไหม
ใช่ไม่ได้แพ้เว้ยแค่หายตัวเฉยๆ
ฉันไม่เชื่อหรอกสกิทเนี่ยน่าจะอยู่ในท้องของลองฮอนแล้วล่ะ
เออ
โอ้ยพูดแบบนี้เนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าใช้
โอ้ ยตี
เอ๊ะ
กำลังอย่าใช้
ฉันทำไมเนี่
เอ๊ะ
กำลังอย่าใช้กำลังไม่นะฉลามนายเอาตัวนี้มาสู้จริงเหรอนี่มันบรรพบุรุษของฉัน
ย เพราะว่าเป็นบรรพบุรุษของนายไงเจ้ากบเลยเอามาสู้นะ
แล้วตัวดีๆมาไม่ได้เลยไงเนี่ยเอาตัวโดนรถเหยียบมาด้วย
ก็เพราะว่าผ่านความเจ็บปวดมาก็เลยแข็งแกร่งยังไงเราบอกเลยถ้าตัวเนี่ยไม่ชนะเท่ากับนายแพ้นะเจ้ากบ
โอ้ยเดี๋ยวมันเกี่ยวอะไรกับฉัน
ก็เพราะว่ามันเป็นกบยังไงเรา
เออก็จริงนะถ้ากบแพ้นั่นคือก็เสียชื่อตระกูลกบหมดโอเคงั้นไปดูตัวเอเลี่ยนดีกว่าอะไรมาสู้ไปและนี่ก็คือตัวเอเลี่ยนนะทุกคนครับโหเจ้าลัช
กบนายโดนเหยียบแน่
โอ้ยจะบอกว่ารอบนี้ฉันแอบเชียร์ฝั่งฉลามนะเพราะว่าเป็นตระกูลกบแบบฉันไง
ไม่เป็นไรนายก็จะโดนเหยียบเหมือนกันยังไงล่ะจะเกิด
โอ้ย มาดูซิว่าใครจะชนะกบชนะแน่นอนไปเด้อ
เฮ้ยเจ้ารัดของฉันสิ
ใช่กบชนะชัวร์
เอาล่ะทุกคนมาดูซิว่าใครจะเป็นฝ่าย
อะไร อะไร
จัดการมันเลย
ชนะ
ชนไป
ลิปปิดกินมัน
กบกบ
เลยชนไป
เลยเฮ้ยปาแมลงใส่หน้ามันเลยเอาลิ้นไปเลียหน้ามันตบหน้ามันตบเลยตบเลย
กบกบต้องชนะ กบต้องชนะกบคือตระกูลที่ดีที่สุดในประเทศไทย กบอยู่ในป่าที่มีแต่ความร่มรื่นไอ้ไอ้ลัช
เหยียบให้แบนไป
เออจัดการมัน
มันจะแน่ไงสู้ไปเถอะ
เลย
เลย
บอกเลยว่ากบต้องชนะ
ชนไป ชนไ
เอาลิ้นตบมันเลย
เออ
ป
เอาลิ้นไปตบฟันมันตี
มีหลายมือกว่าด้วย
โอ้ยโอ้
ลูกตา
ไอ้ไง
ยดูนาน
มันด้วย
นี่มา
ไอ้
โอ้ยไป
โอ้ย
กระโดดหนีไปไหนนะ
แล้ว
โดนสู้แกน
กระโดดละกระโดดหนีอ่ะ
เอาแหละวิ่งมาทางนี้
นี่แน่
จัดการมันเลยลิปปิดจัดการมันเลยเจ้าก
แน่
เอ้
บ
ยโอ้ยโดดสูงโดดไปไหน
ลอยอีกแล้วลอยอีกแล้ว
เจ้ากบสู้สู้
เอ้ย ต้องเอาออกไปก่อนมาเวียนหัว
เจ้ากบแพ้เพราะนายเลยเนี่ย
โอ้ยอะไรวะนายเอากบไร้คุณภาพมาฉลาม
ไอ้นั่นมันบรรพบุรุษนายนะเว้ย อ๋อเจ้ากบจะไม่เชียร์นายต่อไปและนายมันก็แค่กบกระจอกไปดีกว่าโอ้ยเซ็งจริง
โอ้ย
อ้าว
ๆนี่กระโดดตายแล้ว
ว้าย
รามเมื่อกี้ฉลามเอาลิบิดมาทุกคนครับและนี่คือเป็นแรบบิดนะเป็นเจ้ากระต่ายยักษ์ตัวนี้
จัดการมันเลยเจ้ากระต่ายฟันเท
ฉันว่ากระต่ายนั้นนี่หลังหักแน่นอนนายไปขี่แบบนั้น
เฮ้ยไม่มีทางเว้ยกระต่ายฉันโคตรแข็งแกร่งโคตรแข็งแรงแข็งแรงที่สุดในโลกแล้ว
ว้าวและนี่ทุกคนครับเอเลี่ยนเอานี่มานะรถไฟโทมัส
แง่ โทรมาที่ไหนแล้วมาโถเจ้าเกิบ
โอเคนี่คือไซเรนจาก DOORS นะทุกคนครับนายคิดว่าตัวนี้จะชนะกี่เปอร์เซ็นต์
สองร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ว้าวสองร้อยเอาล่ะมีอะไรจะพูดอีกไหม
สู้ๆเขานะเจ้าโทมัส
เอาล่ะมาดูกันเลยทุกคน
ไอ้สวมเข้าไป
นี่โทมัส
จัดการเลยและ
สวมเข้าไป
เจอกันนี่
ปีด
สวมเข้าไป
ฟันแทะมันเลยฟันแทะ
โจมตีไป
กินไป
เล
เออ
เลย
ย
กระต่ายกระต่ายตีกระต่าย
เออเนี่ย
กระต่าย
ตี
กระต่ายตัวเล็ก
สู้สู้
กระต่ายตื่น
กว่าอย่าไป
กระต่ายกระโดดต่อย
ตูม
กลัว
กระต่าย
มันเลย
เว้ยอย่าไป
ตื่นตูมปะทะ
กระต่าย
กลัว
กับหน้าโคสมัส
กระต่ายต่อยมัน
กินเข้าไป
หน้าสกอม
เลย
เลยกินเข้าไป
จัดการมันเอาฟันแทะมัน
งาบ
กระต่ายตัว
งาบ
เอาหูตบหน้ามัน
เล็กนิด
งาบ
เลย
เดียว
งบ
กินได้สบายสบาย
ไม่ เอามา
อย่ายอมแพ้นะแลบบีด
กินเข้าไปกินเข้าไป
เออ โอ้
ถ้าชนะจะจะให้แครอทนะเว้
กินเข้าไป
เอ
ย
อร่อยนี่ไงไม่เหลือแม้แต่กระดูก
อ้าว
ของขวัญที่ฉันเอาไว้ให้แลบบีด
ไหนไหนมีอะไรวะเฮ้ย
ไหน
เนี่ยฉันเก็บแครอทไว้ให้แลบบีดเนี่ย
นี่มันพริกเว้ย
เออแครอทบ้านนายสีแดงขนาดนี้
เฮ้ย ฉันพอแล้วพอแล้วกับความอ่อนน่ะ
โอ้ยโหและนี่คือทุกคนครับคันชี่โลนะเจ้าเป็ดหน้าเด็กทุกคนครับหรือว่าเด็กเปรตนั่นเอง
เรียกซะไม่เท่เลยเรียกว่าสุดยอดเด็กตัวสูงเป็นเปรตต่างหากเจ้ากบ
ฉันว่านายอาจจะชนะก็ได้นะเพราะว่าตัวนี้มันสูงใหญ่และมันดูน่ากลัวมาก
ไม่ใช่อาจจะแต่ต้องชนะเว้ย
เอเลี่ยนคิดหนักแน่นอนทุกคนครับเจอตัวแบบนี้เอาล่ะไปดูเอเลี่ยนดีกว่าว่าจะเอาตัวอะไรมาต่อรองกับตัวนี้ไป
ไปกันเลยไปดูด้วย
ฉลามเอาเต็มยศมาขนาดนั้นนี่เอเลี่ยนก็เอามาเต็มยศเหมือนกันนะทุกคนครับก็คือตัวนี้เลยเจ้าฟิกเกอร์
เออไม่เห็นโหดเลย
โอ้ย
โอ้ย
นี่ต้องวางยาเจ้ากบต้องวางยา
เฮ้ยตัดกำลัง เฮ้ยตัด
<laughs>
เออ
กำลังแบบนี้เลยอ่ะ
กินแล้วก็อย่าลืมเอามือลูบตาน่าจะได้แสบ
น้ำใจไว้ โอ้ยฉันกินเองก็ได้นี่กินเองเลยไม่เห็นจะเผ็ดตรงไหนเลยหวานออก
โอ้ย
กรอกเลยจะได้เมางาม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 
<laughs>
เอาล่ะนะทุกคนครับมาดูดีกว่าว่าสัตว์ประหลาดของ DOORS ที่เป็นตัวแบบแทบจะเป็นไคลแม็กนะปะทะกับคันที่โลใครจะชนะไปดูกัน
ไปเล
ไปเล
ย
ย
เอาล่ะทุกคนมาดูกันเลย
ไปนี่เหรอว่าสัตว์ประหลาดของคุณเทเวอร์ที่วันแน่
อ้าว โอ้ยเอามา
เออฉันว่านะต้องเป็นเพราะเจ้าตัวเนี่ยเมาและคึกแน่นอนเลย
เออ
มาเลยรอบนี้ฉันจะขอแก้ตัวให้คันทรีโรดนะฉันจะลงสู้ด้วย The Angel
ตัวนี้ดูเปราะบางมากเลยจะชนะฟิกเกอร์ของฉันได้ไหมนี่
เออ
เฮ้ยชนะสี่ตัวเนี่ยเป็น The Angel เป็นนางฟ้าเลยนะ
ไม่มีทางไม่มีทางชนะฟิกเกอร์อยู่แล้ว
รอก่อนเถอะถ้าจะชนะนะเอเลี่ยน
ทำไมจะทำไมฮะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งทำอะไรกันแยกก่อนแยกกัน
เออเอ้ยเอ้
เฮ้ย
โอ้
ย
ใหญ่ๆทำอะไรกันเราต้องแบบว่าสู้กันแบบยังมีเกียรติดิห้ามใช้กำลัง
ยอย่าดันอย่าดัน
ตอนนี้ฉันเกลียดมากเลยเอ้ยฉันมีเกลียด
มีเกียรติ ไอ้
เอาล่ะเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าฉลามจะแก้แค้นสำเร็จไหมตัวนี้มาสู้ฟิกเกอร์นะทุกคนไปดู เอาล่ะทุกคนมาดูครับผมศึกแก้แค้นเอาไป
จัดการ
โอ้ยโอ้ย
ไม่ไหว
เฮ้ยนายทำ
อย่าทำ
แล้ว
อะไรนายทำอะไร
อย่าทำอย่าทำ
นายนอกกติกานี่นอกกติกานี่นี่นะนี่งานรวมไป
โอ้ยอย่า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 
ตีแน่เออ
เลย เฮ้ยเฮ้ย
เว้ย
ฉันจะไม่ยอมอ่อนข้ออีกต่อไปแล้วมาดูถูก Trevor Henderson ของฉันกันเลย
โอ้ยมันเกินไปหรือเปล่าฉลาม
มันก็เกินไป
นี่นะคือสกายเทนทัคเคิลหนวดจากฟากฟ้าที่พร้อมจะฟาดหน้าพวกแกยังไงเล่า
เอเลี่ยนนายยอมแพ้เถอะฟิกเกอร์นายสู้ไม่ไหวหรอกจริง
เออเห็นด้วยจะตียังไงถึงนี่ดูดิ
เฮ้ยห้ามยอมแพ้ไม่ให้ยอมเว้ยเตรียมเจอดีได้เลยเจ้าฟิกเกอร์
โอ้ย
นี่แหละต่อยก่อนเลย
โอ้ยโอ้
โอ้ยอย่า
นี่
ยโอ้ย
ทำแบบนั้นอย่าทำแบบนั้น
นี่แน่นี่แน่
โอ้ยอย่าตัดกำลัง
หนีแหละต่อยแล้วหนี
เอาล่ะทุกคนครับมาดูศึกต่อสู้
เฮ้ ย
สุดเสียจะมัน
จัดการมันเลยหนวดหนว
เออ
ไม
ด
เอาใจช่วยเอ้ยเอ้ยตีได้
่ตีโอ้โหเอ้ย
นี่ตบ
ว่ะเอ้ยตีได้เฉย
ตบเอ้ย
เฮ้ยยังไงนี่
ฟิกเกอร์ตีอากาศอ้าว ผู้ชนะคือคนนี้สกายเททัคเคิลนะครับโอ้โหไม่ชนะดีเปก
เงินนะดิ
เป็นยังไงบ้างวันนี้กับศึกต่อสู้ DOORS ปะทะ Trevor Henderson
ฉลามขี้โกงอ่ะตอนสุดท้ายอ่ะ
อย่าพูดว่าขี้โกงสิฉันก็แค่เอาจริงเท่านั้นเอง
อยู่บนฟากฟ้าอย่างนั้นฉันจะตียังไงถึงวะ
อนาคตก็มาดูกันดีกว่านะว่า DOORS จะมีสัตว์ประหลาดที่แบบตัวใหญ่เท่าคุณเทเวอร์ไหมแต่ฉันเดาว่าอาจจะไม่มีก็ได้นะเพราะว่าของคุณเทเวอร์ก็ใหญ่เกินไปบางที
ของคุณเทเวอร์นะทั้งใหญ่ทั้งเก่งทั้งเป็นตำนาน
เอ้ย และของดออะไร
ไม่มีอะไรเป็นตำนานเลย <laughs>
เฮ้ยก็มีฟันขาวไงเอเลี่ยนฟันขาวเป็นตำนานเลย
เออตำนานสัตว์ประหลาดฟันขาวเอาล่ะทุกคนไปแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กันด้วยไปแล้ว
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ แล้วก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลย เพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น
ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับไปแล
ไปแล้้ว
ว
บ๊ายบา
บาย
ย
บาย